สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้ม วีหน้า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ให้เพื่อนๆชมนะครับ โดยชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผมจะใช้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ไลซีในการหุ้มนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำงานดิบไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ เมื่อขัดเปิดผิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลต์แล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีกสองหยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นกาวนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คเรซินชั้นกาวกันนะครับ ถ้าเรซินยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาว เพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานชิ้นนี้นะครับจะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายซีขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ในการวางผ้าคาร์บอนนะครับเริ่มต้นก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการวางผ้าไปที่กึ่งกลางชิ้นงานก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับก็กดตรงบริเวณสันขอบของชิ้นงานหรือตรงบริเวณส่วนที่ลึกที่สุดลงไปก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับไล่กดผ้าตรงบริเวณขอบมุมลึกของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆค่อยๆไล่ผ้าที่เหลือนะครับออกด้านข้างได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการหุ้มผ้าตรงบริเวณด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นเราจะทำการหุ้มผ้าตรงบริเวณด้านหลังต่อนะครับ ตรงบริเวณด้านหลังของชิ้นงานนะครับเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการตัดผ้าแบ่งแยกออกจากกันก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะทำการตัดผ้าคาร์บอนแบ่งออกจากกันนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวก่อนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ผ้าคาร์บอนแตกระหว่างที่เราทำการตัดผ้านะครับเพื่อนๆนะครับทำการตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนค่อยๆไล่หุ้มผ้าตรงบริเวณปีกซ้ายและปีกขวาของชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานให้รอบทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทำการตัดผ้าส่วนเกินออกทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมกับบอลแล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีกสองหยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งนะครับก็จะใช้หลักการเดียวกับการทาชั้นเก่าเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานรอบเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็ขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับผมได้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คชิ้นงานได้เลยนะครับ ว่าตรงบริเวณขอบชิ้นงานนะครับมีผ้าพองหรือผ้าเด้งหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดตรงบริเวณขอบชิ้นงานเพื่อนๆมีผ้าพองนะครับ ในขั้นตอนนี้ยังสามารถแก้ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตรวจเช็คชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมกับบอลแล้ว ห้าสิบ กรัม บวกกับโมโนสไตรีน สอง กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก ห้าถึงหก หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะครับ เพื่อนๆสามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับ โดยในการทาแต่ละชั้นนะครับให้เพื่อนๆเว้นระยะห่างในการทาชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการทาแบบนี้เหมือนเดิมวนไปให้ครบเจ็ดชั้นนะครับ เพื่อนๆนะครับทำการทาครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทิ้งให้เรซินชั้นที่เจ็ดแห้งสนิทนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ชั้นที่เจ็ดแห้งเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการตัดเจียผ้าส่วนเกินตรงบริเวณขอบชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ ในการตัดเจียเริ่มต้นผมจะใช้เป็นใบตัดเพชรนะครับทำการตัดนำไปก่อน ตัดให้ผ้าส่วนเกินออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตัดเจียผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้หัวกระดาษทรายใหญ่เบอร์แปดสิบนะครับทำการไล่เจียขอบชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตัดเจียขอบชิ้นงานให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ ตรงบริเวณขอบชิ้นงานนะครับ ได้เรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานก่อนนะครับ เพื่อทำการเก็บขอบชิ้นงานให้เป็นสีดำให้เรียบร้อย เพื่อนๆนะครับพ่นตรงบริเวณขอบของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็ขึ้นไปพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับ ก็ตอนนี้สีดำแห้งสนิทนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบได้เลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ กระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับ ก็จะมีเบอร์ หนึ่งร้อย สามร้อยยี่สิบ และก็เบอร์พันนะครับ ให้เพื่อนๆไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการพ่นบางๆสองรอบนะครับ โดยแต่ละรอบนะครับ ให้เว้นระยะห่างในการพ่นรอบละสิบนาทีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการพ่นแบบนี้วนไปให้ครบสองรอบนะครับ เมื่อพ่นครบสองรอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานคาร์บอนเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางในการหุ้มคาร์บอนแท้ไลซี่วีน่า พี ซี เอ็กซ์ ได้นะครับ หรือเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้อยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามขั้นตอนในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ